สำหรับคนที่เกิดวันพุธมาดูกันว่าในช่วงสัปดาห์นี้การงานการเงินแล้วก็ความรักความสัมพันธ์พวกคุณจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะการงานได้ไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่ควีนถือถ้วยพลังงานภาพรวมเป็นไพ่1ไม้เท้าแล้วก็ไพ่10ถ้วยน่ะ คือหวานมีความรู้สึกว่าในช่วงสัปดาห์นี้คนที่เกิดวันพุธหลายๆท่านอาจจะมีการได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆสิ่งใหม่ๆเหมือนได้รับมอบหมายจากใครสักคนหนึ่งที่เขาค่อนข้างคาดหวังในตัวคุณน่ะแต่ว่าสิ่งเหล่านั้นอาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยสบายใจนะคะเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความกังวล บางท่านอาจจะเป็นกังวลว่าเราจะสามารถทำได้ไหมจะสามารถทำในสิ่งที่เขาคาดหวังเนี่ยประสบความสำเร็จได้หรือเปล่าหรือบางท่านอาจจะเคยมีบางสิ่งบางอย่างที่เคยผิดพลาดมาก่อนในช่วงที่ผ่านมาก็เลยทำให้เรารู้สึกเป็นกังวลในช่วงนี้นะคะทีนี้ในเรื่องของการเงินได้ไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่ The Magician เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการเงินที่จะต้องพยายามใช้ทุกกลยุทธ์เพื่อที่จะเอาตัวรอดจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้มาพร้อมกับไพ่4ไม้เท้าแล้วก็ไพ่คิงถือเหรียญ บางท่านในช่วงนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เข้ามาหลายทางอาจจะเกี่ยวข้องกับบ้านครอบครัวหรือว่าความเป็นอยู่อะไรของคุณน่ะที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนค่อนข้างเหนื่อยใจเหมือนไม่สามารถจะควบคุมสถานการณ์หลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ได้ในช่วงนี้การเงินก็เลยอาจจะเป็นลักษณะของการต้องพยายามใช้ทุกกลยุทธ์ที่มีในการประคับประคองสถานการณ์ที่ยากลำบากนี้ไปก่อนเนาะ ทีนี้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้ไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่ Temperance บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีธนูและลัคนาธนู บางท่านอาจจะเป็นลักษณะความสัมพันธ์แบบไปๆกลับๆเป็นความสัมพันธ์ที่เทกันไปเทกันมาเหมือนน้ำไม่เต็มแก้วสักทีน่ะเหมือนพอความสัมพันธ์กำลังจะดีกำลังจะดีก็มีใครสักคนหนึ่งเททุกอย่างทิ้งไปแล้วก็เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ พลังงานภาพรวมมีไพ่8ถ้วยกับไพ่เด็กถือถ้วยนะคะบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก8ถ้วยคือการหันหลังแล้วก็เดินจากไปยอมตัดใจที่บางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกเหมือนมันเติมไม่เต็มเท่าที่ใจต้องการอะคือถามว่าอยากไปไหมก็ไม่ได้อยากไปนะคะแต่ว่าอาจจะมีความรู้สึกน้อยใจรู้สึกห่อเหี่ยวในจิตใจก็เลยเลือกที่จะถอยออกไปก่อนแต่ว่าถอยไปได้ไม่กี่ก้าวก็จะมีใครสักคนหนึ่งเขารอรับอยู่ตรงนี้นะคะเป็นไพ่เด็กถือถ้วย ลักษณะของคนที่เป็นเด็กถือถ้วยนี่อาจจะยังทำทีเล่นทีจริงอยู่เนาะอาจจะยังไม่ได้ซีเรียสหรือว่ายังไม่ได้ใส่เต็มมากนักความสัมพันธ์ในช่วงสัปดาห์นี้ของคนที่เกิดวันพุธก็อาจจะเป็นลักษณะความสัมพันธ์แบบชักเขย่อนะคะดึงกันไปดึงกันมาเหมือนความสัมพันธ์กำลังจะล้มแต่สุดท้ายแล้วมันก็ลุกขึ้นมาตั้งได้เหมือนเดิมแล้วมันก็โยนไปโยนมาอะไรประมาณนี้ในช่วงสัปดาห์นี้ยังไงก็พยายามประคับประคองความสัมพันธ์ในช่วงนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ เป็นการอ่านทั่วไปอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดกับใครเลยก็ได้นะคะสำหรับใครที่อยากจะดูเพิ่มเติมในเรื่องของรักความสัมพันธ์สถานการณ์ของเขาสถานการณ์ของเราความรู้สึกของเขาหรือว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ก็สามารถไปตามต่อกันได้ใน YouTube ช่อง Nineteen Tarot 19 นะคะ